ครับก็ คำพิพากษาออกมาแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกท่านที่ให้โอกาส ทุกๆฝ่ายได้มีโอกาสชี้แจง นะครับ ประเด็นทั้งหลายนะครับแล้วก็มีการหยิบยกมามาพูดกันในวงกว้างแล้วก็เป็นธรรมนะครับก็ผมเคารพในการตัดสินใจของคำพิพากษาของทั้งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็ยืนยันนะครับว่าตลอดระยะเวลา ปีหนึ่งหรือเกือบปีหนึ่งที่ดำรงตำแหน่งมาก็ พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับมีความตั้งใจจริงในการทำงาน ยึดมั่นโดยในอุดมการณ์ของการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรับฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่ายแล้วก็ไม่ได้ยืนยืนยันว่าไม่ได้เป็น ทำตัวเป็นที่ขัดแย้งของทุกๆคนนะครับก็ ยืนยันอย่างนี้ครับก็เคารพการตัดสินของของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ข้อต่อสู้คดีของเราอะค่ะมันไปพลาดในส่วนไหนคะที่ผล
อะไรนะครับ
ข้อต่อสู้คดีของเรามันไปพลาดตรงส่วนไหนผลถึงที่ออกมา
ไม่ทราบเลยครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังครับผมฟังตอนจบอย่างเดียวครับเมื่อกี้มัวแต่ประชุมอยู่ครับ
ตรงนี้มีการคาดคิดไว้ไหมคะว่าที่ผ่านมาเหมือนว่าอดีตนายกนี่ก็คือก็ยังทำงานตามปกติแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบ
ครับ ป่าครับผมผมยืนยันที่ผมยืนยันนะครับที่ผมทำ closing statement ไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันคือผลมันออกทั้งซ้ายและขวาได้ทั้งสองอันนะครับแต่ว่าเรามีหน้าที่เราก็ทำต่อไป ผมมีหน้าที่ต้องวางแผนระยะยาวระยะสั้นว่าต้องทำว่าต้องเดินทางไปไหน นะครับไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกถึงว่าจะไปก้าวล่วงหรือว่าไปคาดเดาว่าผลตัดสินจะออกมาอย่างไรนะครับ
เหมือนวงเล็บห้าค่ะที่พูดถึงเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงด้วยค่ะตรงนี้เท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีทางการเมืองเลยไหมคะ
ผมไม่ได้ดูตรงคำว่าจะตัดสินหรือไม่ตัดสินมากกว่านะครับแต่ว่าผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้น นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับก็ก็ก็ต้องท่านตัดสินมาแล้วแล้วเป็น ก็เป็นตุลาการที่ที่มีความรู้ความสามารถท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับครับ
ท่านนายกเสียดายไหมคะที่นายกยังไม่ได้ยังยังไม่ได้เดินหน้าในสิ่งที่นายกอยากทำ
ว่าเป็นการ
ก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่ายังมีภารกิจอีกเยอะนะครับปัญหาพี่น้องประชาชนก็อีกเยอะก็ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยเรียนครับบ้านเมืองก็มีคนเก่งอีกหลายท่านนะครับก็สามารถเข้ามายืนตรงนี้แล้วก็ทำงานต่อไปได้
แต่เอกชน
จะฝาก
นะครับ
บอก
จะฝากยังไงคะกับคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากท่านนายก
ผมว่าไม่ต้องฝากครับเพราะว่าทีมงานเองก็อยู่อยู่แล้วนะครับทางรัฐมนตรีก็ยังเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่ตามข้อใจของผม
ค่ะ
นะครับที่ท่านรองภูมิธรรมเองก็กำลังหาไฟล์บินกลับมาจาก คาซัคสถานนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็เป็นรองคนที่สองคือท่านสุริยะ ท่านก็อยู่มาหลายรัฐบาลแล้วนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ดีอยู่แล้วผมก็มั่นใจในในทีมงาน นะครับแล้วแล้วกระบวนการสรรหานายกต่อไปก็ต้องผ่านทางทางด้านสภา นะครับอันนี้ก็เป็นไปตัวไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ท่านนายกว่าจะมีการวางยาท่านนายกไหมคะ
ก็ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะผมยืนยันนะครับไม่ใช่ว่าผลออกมาแล้วเป็นที่ที่เราไม่ได้คาดหวังไว้แล้วก็จะไป จะไปกล่าวโทษคนนั้นคนนี้หรือวางยาไม่มีผมผมผมไม่เชื่ออย่างนั้นครับ
นายกตัดสินใจคนเดียวใช่ไหมคะกับการที่ให้คุณพิชิตมาเป็นหรือว่ามีคน
ท่านนายกฮะครับ
วันนี้ผมเราเราไม่อยากกลับไปอีกแล้วครับนะครับผมผมผมได้แถลงชี้แจงไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถูกแล้วก็ทุกอย่างใน
อื่นร่วม
closing statement แล้วเป็นเรื่องที่ผมได้ อยากจะพูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่านท่านตุลาการทุกท่านเองก็มีข้อมูลพร้อมอยู่แล้วนะครับท่านก็ตัดสินเบสออนข้อมูล นะครับอย่างอย่างอย่างผมเรียนยืนยันนะผมก็น้อมรับคำตัดสิน
ท่านนายกจะวางมือทางการเมืองไหมคะ
ท่านนาย
เข็ดไหมคะ
อะไรนะครับ
เข็ดทางการเมือง จะวางมือไหมคะ
ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวกับเข็ดไม่เข็ดนะครับมันมันจริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองมีเยอะนะครับแต่ละคนเราก็สามารถทำได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ในหลายๆหน้าที่นะครับ
ท่านนายกครับ
ท่านนายกขาแต่ท่านนายกเองก็บริหารประเทศมาเหยียบเหยียบปีเรียกว่าเหยียบปีเนี่ยท่านนายกคิดว่าท่านนายกก้าวมาสู่การเมืองตรงนี้นี่ได้บทเรียนอะไรที่มันเรียกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงคะ
คำถามนี้มันยากนะครับเรื่องผลเรียนราคาแพงเนี่ยมันบอกได้ทั้งเป็นบวกและเป็นลบ นะครับผมไม่อยากมองในแง่ลบมากกว่านะครับวันนี้ศาลตัดสินมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือหวังไว้เนี่ยนะครับการที่บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่ใครวางยาหรืออะไรผมว่าอย่าไปอย่าไปกล่าวร่วมตรงนั้นดีกว่านะครับวันนี้เราเราเรา น้อมรับตัดสินและเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่านะครับให้ให้กระบวนการ ทางทางด้านนิติบัญญัติทางด้านสภาดำเนินเรื่องต่อไปดีกว่านะครับในการสรรหานายกรัฐมนตรีคนต่อไป ในงานในการแปลง คำพิพากษาว่าตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับผมเองผม
ท่านนายกฮะท่านนายกได้ดูข้อกฎหมายไหมฮะว่าตัวท่านเป็นแคนดิเดตนายกต่อของพรรคเพื่อไทยหรือไม่
ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบจริงว่านี่ยังก็อย่างที่ผมบอกครับต้องเป็นเรื่องของของของกฎหมายนะครับคงฝ่ายเพื่อไทยคงก็คงไปดูตรงนั้นต่อไป
แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ห้ามยังเป็นแคนดิเดตได้ท่านถ้ามีการเสนอชื่อขึ้นมาทุกคนจะมา
นะครับ โอ้อย่าไปไกลขนาดนั้นเลยครับไปทีละ step ดีกว่าครับไปเป็นขั้นเป็นตอนดีกว่านะครับ
นายกไม่ได้ถูกหลอกให้ไว้ใจใครบางคนหรือบางส่วนหรือบางกลุ่มนะ คือเหมือนเหมือนไม่ได้เป็นไปอย่างที่
ไม่ ที่ที่ที่จะบอกว่าเรื่องของผลออกมาเป็นอย่างนี้ผมไว้ใจคนนั้นคนนี้ไม่ไม่ ไม่ใช่หรอกครับผมว่าทุกทุกคนก็มีความหวังดีด้วยกันนะครับผมว่าว่า
เขาแค่ถามว่ามีกี่ตอน
ทุกคนมีความหวังดีกับประเทศชาติดีกว่า
จะเดินต่อ
นะครับจะจะทำกันอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรมีแผนการบริหารจัดการประเทศอย่างไร ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปในวิธีการทำงานแต่ผมแต่ผมก็ขอยืนยันตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็บอกว่าน้อมรับคำตัดสิน นะครับแล้วก็ ยืนยันว่าตลอดเวลาที่ทำงานมาใน ในตึกเนี้ยในตำแหน่งหน้าที่เนี้ยผมได้ทำอย่างเต็มที่แล้วทำด้วยความบริสุทธิ์ นะครับไม่ไม่ได้มี ปัญหากับใครเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีไม่ได้มี ความขัดแย้งใครเป็นการส่วนตัวเลย นะครับถ้าเกิดท่านลองไป ดูคำพิคำ สัมภาษณ์ของผมดูกันแล้วกันนะครับ
ท่านนายกคะเอกชนที่ท่านนายกตั้งใจ จะทำตอนที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ตอนนี้ค่ะท่านนายกตามนโยบายที่
คำถามคือว่านโยบายของรัฐบาลนี้ที่มีการประกาศออกไปแล้วเนี่ย ผู้ที่มาสืบทอดตรงนี้จะทำต่อหรือเปล่า ผมเรียนตรงผมตอบไม่ได้นะครับผมไม่ทราบใครเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ทราบว่าเรื่องของพรรคร่วมจะจะมีจะเป็นกันอย่างไร นะครับอันนี้อันนี้ต้องให้เกียรติกับท่าน รักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงท่าน ท่านท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยเหมือนกัน นะครับ
อย่างนี้ประชาชนจะ
อย่างดิจิตอลวอลเล็ต
อย่างที่ผมเรียนครับจะเป็นพรรคร่วมหรือพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลง นโยบายได้ตามที่เห็นสมควร นะครับอย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็เห็นอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี แต่ว่าวิธีการที่ทำให้ถึงจุดจุดนั้นเนี่ยก็มีหลายๆวิธีที่ที่ทุกคนจะทำได้ แต่บางท่านอาจเห็นด้วยกับดิจิทัลวอลเล็ตบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับแล้วแต่อันนี้ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเราหมดหน้าที่ไปแล้วเมื่อตอนสามโมงครึ่งวันนี้ นะครับ
หมายความว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่มันเดินมาถึงขนาดนี้แล้วมันก็อาจจะพลิกได้นะหรอ
ท่านนายกคะ
ผมไม่ทราบครับผมเรียนตรงว่าว่าผมไม่มีอำนาจแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ต้องกลับเข้ามานะครับ
นายกคะแต่ถ้านายกใหม่เป็น
ท่านนายกคะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะขออนุญาตถามท่านนายกจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะคะ
ครับ
หลังรู้คำวินิจฉัยแล้วเนี่ยสายแรกที่โทรเข้าหาท่านนายก เป็นใครเปิดเผยได้ไหมคะอาจจะให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ่มไทยรัฐโทรมา
แล้วฝ่ายการเมืองนะคะฝ่าย
ฝ่ายการเมืองฝ่าย
ยังเลยครับไม่มียังไม่มีนะครับแล้วก็มีส่งเมสเสจมาอะไรมาหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนจะเข้ามาหาอะไรผมบอกว่าอย่าเข้ามาเลยผมจะไปแล้ว
การเมือง
นายนายก
มันมันมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาเขาไม่ให้อยู่แล้วครับนะครับ
นายกพูดเหมือนกับว่านายกคนต่อไปจะไม่ใช่พรรคจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าถ้าเป็นพรรคเพื่อไทย
ไม่มีนัยยะไม่มีผมเรียนตรงครับไม่มีนัยยะใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่าเพื่อไทยมันควรจะต้องสานต่อนโยบายที่นายกได้ทำไว้หรือแม้แต่ดิจิตอลวอลเล็ตอะไรอย่างเงี้ย
ผมยืนยันครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะมาจากพรรคอะไรก็ตามทีก็ผมน้อมรับตามกระบวนการรัฐสภาครับ
ตอนนี้เท่ากับนายกแบบปลอดโปร่งเลยไหมคะเพราะว่าเหมือนก็โอเคพอมันสิ้นสถานะตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการการเมืองดำเนินต่อไปตามวิถีของมันอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
หรือยังห่วง
ผมว่าประโยคหลังมากกว่าปล่อยให้การดำเนินไปตามวิถีของนั้นมากกว่าจะปลอดโปร่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ขอเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันดีกว่านะครับเพราะความกังวลอย่างที่บอกนะก็มีความกังวลเรื่องบ้านเมือง นะครับหลายๆเรื่องนะครับ
ส่วนตัวนายกมองว่านายกคนต่อไปควรมาจากพรรคเพื่อไทยไหมครับ
ผมผมไม่ขอคอมเมนต์เรื่องการเมืองดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เราเราไม่มีแล้วผมไม่ได้เป็นผมก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสสแต่ผมก็ยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วยัง นะครับ ก็ต้องปล่อยเขาไปไปไปพูดคุยกันผมไม่อยากจะกดดันใครทั้งสิ้น นะครับเดี๋ยวหาว่าแบบเออถ้าเกิดหลุดตำแหน่งแล้วจะมาบอกใครคุณจะเป็นนายกไม่เป็นนายกนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าผมผม ถ้าเกิดออกทางทางด้านใดด้านหนึ่งถ้าเกิดออกมันได้ผมอยู่ต่อผมก็ทำงานต่อ ถ้าไม่ออกมาให้ผมทำงานต่อก็แสดงว่าผมก็ไม่ควรที่จะต้องมา กดดัน ว่าที่นายกคนต่อไปว่าจะเป็นใครหรือมาจากพรรคไหน มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าอันนี้เป็นอันนี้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 เป็นเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ
ในมุมมองของนายกคุณอุ๊งอิ๊งมีความพร้อมไหมคะ
แล้วหลังจากนี้จะช่วยงานพรรคเพื่อไทยต่อไหมฮะในฐานะสมาชิกพรรค
ยังยังไม่ทราบเลยครับจริงๆครับแต่ว่าแต่ว่าผมเองผมก็ผมผมก็อยากจะช่วยเหลือบ้านเมืองต่อไปในในในบทบาทอื่นๆก็เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสสไม่จำเป็นต้องเป็น รัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับความกังวลใจ
ในมุมมองของนายกค่ะคุณอุ๊งอิ๊งถือว่ามีความพร้อมไหมคะที่จะเป็นที่จะอาจจะสานต่อในการ
ผมว่าทุกท่านที่อยู่ในรายชื่อแคนดิเดตนายกนะครับผมว่ามีความพร้อม แต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดด้อยจุดเด่นต่างกันไป นะครับอันนี้ก็ต้องเคารพของกระบวนการรัฐสภาที่จะเลือกคนใหม่เข้ามานะครับ
ห่วงดิจิตอลวอลเล็ตไหมคะนายกคะ
ผมห่วงพี่น้องประชาชนครับ
ท่านนายกอยากจะฝากอะไรกับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหมคะในสิ่งที่ท่านนายกอาจจะทำมาอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันเสียดายว่าไม่ได้ทำต่อ
ไม่หรอกครับผมผมผมว่าผมฝากไม่ได้เพราะเป็นการกดดันมากกว่าแต่ละคนก็มีวิธีการที่เดินไปถึงจุดจุดหนึ่ง จุดที่พวกเราอยากเห็นเนี่ยผมอาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปอาจจะเดินอย่างนี้หรืออาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมว่ามันไม่เป็นการยุติธรรมกับนายกว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่าต้องไปทำตามแบบนายกเศรษฐานะหรืออะไรอย่างไงนะครับ ผมว่าให้เกียรติท่านดีกว่าให้เวลาให้ระบบรัฐสภา นะครับให้ระบบ ตุลาการเป็นตัวตัดสินดีกว่าว่ามันจะมายังไงไปยังไง นะครับ
นับตั้งแต่ นายก นายกเจอแบบนี้จะฮิวใจตัวเองยังไงคะจากนี้ เพราะว่า
ไม่มีครับมันมาก้าวเข้ามาวันแรกมันก็มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะออกยังไงได้หลายๆหน้านะครับจะครบสี่ปีหรือว่าจะไปปีที่หนึ่งคือมัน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 ต้องพร้อมทั้งหมดสำสำหรับทุกๆฉากทัศน์นะครับ
การเป็นการเป็นนักการเมืองกับการเป็นนักธุรกิจอะไรมันโหดร้ายกว่ากันเวลาเจอความผิดหวังนะคะ
เร็วไปไหมคะอาจารย์
ความผิดหวังทุกๆเรื่องโหดร้ายหมดนะครับผมว่านะครับแต่ว่าเราเองเราก็ต้องดีลกับมันไป นะครับ
ท่านคะพรุ่งนี้ตื่นมาครั้งแรกนี่อยากจะทำอะไรมากที่สุด
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมต้องไปลอยอังคารคุณแม่เร็วขึ้นหน่อยแล้วกันทีแรกว่าจะไปลอยไปที่ยี่สิบสี่ก็อาจจะลองที่อาจจะเป็นอาทิตย์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราถามญาติๆดูก่อนครับไม่ไม่ไม่ได้มีไม่มีอะไร นะครับหรือถ้าเกิดทางท่านท่าน อยากจะ ทีมงานอยากจะอยากคุยเรื่องอะไรเรื่องส่งต่องานอะไรผมผมผมก็พร้อมก็ไม่ก็ไม่ได้แพลนอะไรเพราะพวกนี้จริงๆแล้วจะว่าว่าจะแพลนไปบินไปเชียงใหม่ตอน ตอนเย็นเพราะว่าไปเตรียมเอ่อเอ่อกล่าวสุนทรพจน์ในงานแม่โขงล้านช้างที่มีรัฐมนตรีในลุ่มน้ำโขงรัฐมนตรีต่างประเทศไปพูดคุยกัน นะครับ ซึ่งสปีชนี้เดี๋ยวก็ส่งทอดให้กับท่านท่าน ท่านรักษาการจะเป็นท่าน ภูมิธรรมหรือว่าท่านสุริยะก็แล้วแต่นะครับแล้วท่านก็ตัดสินใจเองว่าท่านจะไปหรือเปล่า นะครับ
ท่านท่านท่านนายกมีอะไรอยากจะกล่าวถึงคุณทักษิณบ้างไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าก็รู้จักกันอยู่แล้วเดี๋ยวว่างๆคงไปหากินกาแฟกันธรรมดาไม่ได้มีอะไรครับ
ตรงนี้ครอบครัวท่านนายกได้ให้กำลังใจท่านนายกยังไงบ้างคะ
ไม่มีครับผมคือผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับแล้ววันนี้มันก็ไม่มีมันไม่มี มันไม่มี ตำแหน่งที่จะไปพูดนะครับผมคิดว่ามันมันไม่แฟร์แล้วมันก็เป็นการกดดันคนที่จะมานั่งตรงนี้ต่อไปด้วยเหมือนกันแต่ละคนก็มีวิธีการทำงานของแต่ละคนต่างไปนะครับผมก็เคารพ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ผมก็คงไม่พูดนะครับ มันเป็นมันเป็นเป็นเป็นวิถีที่ผมคิดมาเองอยู่แล้วตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าการที่ผมทำงานมาโดยตลอดเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับผมอยากจะกล่าวแค่นี้ว่าผมทำงานมาเนี่ยผมก็ตั้งใจทำงานจริงแล้วก็ ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครแล้วพยายามที่จะทำงานให้ ให้ให้สุจริตที่ดีดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนแค่นั้นเองนะครับส่วนใครจะเดินทางจะเอา digital wallet ไม่เอา digital wallet จะจะคัดจำนวนลงจะทำแลนบริดจ์ไม่ทำแลนบริดจ์จะทำอะไรยังไงต่อซอฟต์พาวเวอร์จะทำต่อไม่ทำต่อก็เป็นหน้าที่ ของของของคนที่รับตำแหน่งตรงนี้ไปแล้วก็รัฐมนตรีคณะใหม่ด้วย นะครับซึ่งผมก็ขออำนวยพรให้กับทุกๆท่านที่จะมาได้ที่ที่จะมาทำงานตรงนี้ นะครับ
ครอบครัวท่านนายกให้กำลังใจท่านนายก
ยังไม่ได้คุยใครเลยครับ
ทำให้ลูกเขาได้ดีใจ
ยังไม่ได้คุยเลยครับมันยังไม่มีเลยครับเพราะว่าก็ตัดสินมาตอนสามโมงครึ่งนี่ก็ นี่ก็ผมมาดมยืนสิบห้านาทีแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้เช็คอะไรเลยครับไม่ไม่ผมว่าไม่ไม่ได้มีอะไรตอนที่ ได้เป็นนายกลูกผมก็ไม่ได้ส่ง message มา congratulate หรืออะไรไม่ไม่ใช่หรอกครับเราครอบครัวเราไม่ใช่ เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ท่านนายกคะ
ครับ
ประชาชนที่ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะร้องอ้าวแล้วจากนี้จะเป็นยังไง
ก็เข้าใจถึงความกังวลนะครับแต่ก็อย่างที่ผมเรียนเป็นหน้าที่ของท่าน รักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ขึ้นอยู่กับสภาว่าจะเลือกได้เร็วขนาดไหนเท่านั้นอย่างไร นะครับ
ที่นายกบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่านายกเสียใจต่อเรื่องคำตัดสินที่โดนในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยค่ะ อันนี้คือมัน มันขนาดไหนยังไงที่ว่า
เพราะ เพราะผมมั่นใจว่าผมเป็นคนมีจริยธรรม นะครับแต่ว่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องเรื่องที่ถูกร้อง เนี่ยก็ทำให้ท่านตัดสินมาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมยืนยันผมก็ เสียใจไม่ได้หมายความไม่เห็นด้วย นะครับ
แปลว่า
ผมน้อมรับคำตัดสินครับอย่างที่บอกครับนะครับผมผมก็บอกตลอดเวลาตั้งแต่ท่านสัมภาษณ์ผมมาตลอดช่วงช่วงที่มัน รู้ว่าจะตัดสินวันที่สิบสี่มาเวลาและเวลางวดเข้ามาทุกท่านก็ถามผมเหมือนเดิมตลอดเวลาผมก็ตอบตลอดเวลาว่าผม ก็ไม่ได้วิ่งเต้นอะไรผมก็ไม่ได้โทรหาใครนะครับผมส่ง closing statement ไปแล้วก็ถือว่าจบแล้ว นะครับ
หลายคนสงสัยว่าทำไมวันนั้นนายกถึงกล้าเสี่ยงตั้งคนดี
ไม่แน่ใจว่ากล้าเสี่ยงหรือเปล่าแต่ผมว่าดูข้อกฎหมายแล้วก็สอบถามแล้วนะครับ ผมว่าเรื่องมันจบไปแล้วดีกว่านะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาแล้ว ว่าผมผิด นะครับเราต้องออกจากหน้าที่ไปก็อย่าไปอย่าไปถามต่อว่าทำไมถึงเป็นอะไรยังไงดีกว่า นะครับเดี๋ยวกลายเป็นว่าผมมาไม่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 เห็นด้วยผมเห็นด้วยผมน้อมรับคำตัดสินของศาลครับ นะครับ
นายกคะยอม
นายกอยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้างคะตอนนี้
ไม่มีครับเมื่อกี้ถามคำถามนี้มาแล้วครับไม่ไม่ผมคิดว่าผมทำงานมาผมก็ จะเป็นผลงานหรือจะเป็น work in progress เรื่องที่ยังไม่เสร็จก็เป็นก็ท่านทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วบางเรื่องท่านก็อาจจะไม่เห็นด้วยไม่พอใจไม่สบายใจ แต่วันนี้ท่านก็จะมีนายกรักษาการนายกมาแล้วก็จะมีน่าจะมีนายกคนใหม่เข้ามานะครับก็ผมว่าเป็นเรื่องของบุคคลต่อไปที่มายืนตรงนี้ดีกว่านะครับ
ตอนแก้ต่างอาจารย์วิษณุบอกไหมครับว่าอาจจะสู้ทางข้อกฎหมายได้ครับ
แต่หนึ่ง
ที่ทำข่าว
ทุกคนก็มั่นใจนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ที่กฎหมายนะครับก็ก็จริงๆแล้วอำนาจสูงสุดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ผ่านมาเกือบหนึ่งปีกับการเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรที่ทำให้ท่านนายกประทับใจในการทำงานและจะเก็บไว้ในความทรงจำ
ผมว่าคนเราถึงอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับการที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เวลาไปแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนได้ไปลงลงพื้นที่ไป ได้รับความรู้ได้รับข้อมูลใหม่ๆมาซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอันนี้ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ที่ถ้าเกิดถามจริงๆเนี่ยว่า วันนี้ก้าวออกไปแล้วเนี่ย ที่จะผิดหวังหรือว่าขาดออกไปก็คือเรื่องนี้แหละเราไม่ได้มีโอกาสการเป็นเอกชนหรือการเป็น นายเศรษฐาทวีสินกับเป็นนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีเนี่ย เรื่องของการที่เข้าถึงข้อมูลหรือแหล่งความรู้หรือปัญหาหรือว่า ทางออกของหลายๆอย่างเนี่ยถ้าไม่นั่งอยู่ตรงนี้มันมองไม่เห็น ใช่ไหมครับตรงนี้มันก็มันเห็นแล้วมันก็ ก็เป็นความหวังของประเทศ นะครับแต่เราก็ต้องไว้ใจระบบรัฐสภาที่จะสรรหานายกคนใหม่มาซึ่งมีความรู้ความสามารถ แล้วก็จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญได้ผมผมไม่มี อะไรจะพูดยกเว้นแต่ว่ามีความปรารถนาดีกับท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงเดือนหนึ่งเนี่ยท่านรองท่านรองนายกเบอร์หนึ่งก็จะพยายาม สืบสานเจตนารมณ์โดยไม่ต้องพูดถึงว่านโยบายอะไร แต่ว่านำพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอันนั้นคือความตั้งใจสูงสุดที่อยากให้เป็นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที
เพราะก่อนหน้านี้ก็ทำงานที่จะถูกที่เป็นห่วงแต่ว่าตอนที่นายกทำงานนายกก็ จะจะเบาลงก็จะมีเวลา
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่ได้คิดอย่างที่ผมบอกผมเป็นคิดว่าจริงๆว่าถ้าเกิดว่าถ้าหลุดหรือว่าถ้าต่อไปทำไอ้ต่อไปถ้าไปต่อมันง่ายเพราะตารางงานมันออกไปแล้วใช่ไหมถ้าเกิดหลุดเดี๋ยวก็ต้องไปคิดดูก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมอาจจะไปลอยอังคารคุณแม่เร็วขึ้น แต่เนี่ยไปอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่แผนไว้วันเสาร์ยี่สิบสี่ก็จะไปเสาร์นี้ไม่แน่ใจว่า ญาติๆพร้อมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่ง
อนาคตทางการเมืองยังคงมีความความสามารถช่วยพรรคเพื่อไทยในการทำงานบ้านเมืองอยู่
มันเป็นถนนมีสองทางแล้วแต่ว่าเขาอยากให้ผมช่วยต่อหรือเปล่าด้วยใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่าเราอยากช่วยแล้วก็ช่วยแล้ว เขาอาจจะ มีต้องการเปลี่ยนผ่านคนรุ่นใหม่เข้ามาอะไรเข้ามาผมก็น้อมรับตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร นะครับ
ท่านนายกครับห่วงเรื่องของสถานการณ์โควิดมากนะครับเพราะว่าท่านนายกก็บอกว่าเป็นด้วย
เขาเป็นห่วงครับผมเป็นห่วงอยู่ครับแล้วก็เข้าใจถึงความซับซ้อน นะครับที่มีอยู่ในใน ในการบริหารจัดการเรื่องของประเทศนะครับเป็นห่วงตลอดครับปัญหายาเสพติดก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับ วันนี้ก็เพิ่งอัดเทปไปเรื่องยาเสพติดนะครับปัญหาเรื่องไซเบอร์ครามก็เป็นห่วงอยู่ นะครับปัญหาราคาพืชผลก็เป็นห่วงอยู่นะครับเป็นห่วงทุกเรื่องแต่ว่า มันต้องยอมรับแล้วว่ามันจบสิ้นไปแล้วนะครับ ฉากนี้มันจบไปแล้วเพราะศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินแล้ว นะครับ
คะท่านนายกถือว่าท่านนายกได้มาถึงแบบ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าก็
ผมไม่เคยคิดว่าประจุดสูงสุดหรือไม่สูงสุดจุดสูงสุดของแต่ละคนก็อาจจะต่างกันไป นะครับมันผมผมไม่มีคิดตรงนี้นะครับเรามีโอกาสได้มา ได้มาดูแลบ้านเมืองได้มามีส่วนในการผลักดันชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นก็ก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของผม อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เราจะเดินต่อไปก็เพิ่งอายุหกสิบสองก็ก็ก็คงจะทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ
จุดสูงสุดของท่านนายกคืออะไรอะคะ
เป็นลูกที่ดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs>